ก็
เจเจ
มันแนว
เมืองตาไหม ตา ตากับ ตาเศร้าเนาะหมาตัวนี้เนาะ
ตาไม่ได้เศร้านะ ผมนี่แหละเศร้า <laughs> เซ็งจังเลยอ่ะเฮ้ยนอนดีกว่า
โอ้ ตาไม่ได้เศร้าดอกตาลาเรื่อง
ผมเซ็งอ่ะ
กูนอนนำในแบง
นอนขึ้นไปเรื่อย
<laughs> กูจะฆ่ามัน
ดาวขึ้นรอเถอะวะ
<laughs> กูรอบ้าแบง
ดาว
มันหยังยาย
ดาวจะนอนไหนวันเนี้ย
นอนพื้น
ฮะ
นอนพื้น
นอนข้างนอกเหรอลูก
นอนทางในล่ะเนาะ นอนอย่างทางนอกนะ
นอนข้างนอกย้ายขึ้นไปข้างบนแล้วดิ
ก็ยังว่านอนทางใน แม่นบ่เอ้ยยายบ่รู้เรื่องนอนกันดอกนอนแม่นมันนี่แหละ
หอมหำตัวเองเหลือเกินเลย <laughs> หวัดดีเออพ่อนอนด้วยดีกว่าตายแป๊บ
อันได้นอนน่ะนอนเสียบคืออย่างนี้
กำลังจะหลับแล้ว <laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้ว พ่อ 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 พ่อ
เอิ้นหาซะแตกหยังอยู่ใกล้ๆหนึ่ง ตีนกูจิยันไปนี่ได้ล่ะ เอามาใกล้ใกล้ๆหัวมาใกล้ส้นตีนกูเด้อ สวยค่ะ นอนแล้วเหรอ มึงเห็นกูลุกบ่นี่ เฮ้ยถามมาซะแตกหยังสิหลับแล้วเว้ย หนหวยเว้ยกำลังสินอนเว้ย เฮ้ย เฮ้ย มึงเป็นหยัง กำลังสิหลับแล้วตื่นหยอกเลยว่างั้นน่ะ พัดลมก็เย็นเย็น มันเหม็นหยังว่าทอพัดลมก็มาน่ะ พัดลมไม่กินเลยมั้ยเนี่ย เสียงอีหยัง <coughs> บ่ได้มึงพักสาบากมึงบ่ได้ว่าเสียงกูเบิด
<laughs> นอนแล้ว แต่ก็ยังหัวเราะได้อยู่อะ
โอ้ย
เอา
พ่อพ่อพ่อตูดพ่อมาโดนหัว
ไข้ตีนกูบ่ต่ำไปนี่ เอ้ยพ่อลูกทะเลาะกันดีคัก <laughs> ลมก็เย็นแต่ว่า นอนกันดอกบ่นี่โอ้ย เอ้ย
ลงหัวลงหลับจัง
เอ้ย อยากนอนนะกลับมานอนเว้ยตื่น ตื่นแล้วนอนมาลง ลมเย็นเลย 3 2 1 ฮ่า ฮ่า นอนกระดอกวันนี้ นอนไปแล้วบ่ทั้งนั้นน่ะ ดมเบิ่งกระดอก กินคือเก่าบ่เปลี่ยนแปลง สภาพผัวบ่ไปใจ หอมกุดจากเตาเลย สดใหม่กับมิฉันนี่แหละ
เอ้าเป็นยังไงนี่ลูก
เช็ดของยาย
จริงแต่บ่เคยไปอาบน้ำ
ขั้นเลย
เจ้าไปนอนกับพ่อไหมหรือจะนอนข้างล่างฮะโอเคไปนอนข้างบนกัน
คนมันยะห้ามขึ้นเตียง
ขึ้นจังใดก็ได้ตัวเจ้าไม่เห็นเนาะเฮ็ดจังใดก็ได้ตัว
เอามาจาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ลูกเบิร์ด
ว้ายอย่าไปนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปหมดไม่ได้
เขาไปไหนกันอ่ะไม่รู้เรื่องเลย
นอนเลยลูกนอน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 
ไปไหนกันอ่ะ ไม่รู้เรื่องเลยเขาไปไหนกันเหรอพ่อแม่ไปไหนอ่ะไปด้วยอ่ะ
ไปแล้วแป้ง
เออไปด้วยไปไหนไปด้วย
ลงมา ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียว
แม่
มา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 นี่ลูกมา
แม่ไปไหนอ่ะ
มานี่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 
ไปด้วย
ลูกลูกลูกนั่นตลอดลูกข้าวเจ้ายังมาไปเลย
แม่
เจ้า <laughs> ไปเบิดเอิ้นขนาดเอิ้นกูสู้ไปเบิด โตบ่ได้เอิ้นนะบ่ไป
ผู้นึงหันไป
เอิ้นผู้หนึ่งไปผู้หนึ่งโอ้ย ครอบครัวกูมีแต่ครอบครัวปึกปึก กินนั่นได้กินหนังน้ำกินน้ำแน่นั่น เฮ้ยสู้เนี่ย เอาแม่แม่งเปิดประตูไว้ ออกมาเลย